และวันนี้วันคริสต์มาสพอดีนะคะ รายการตีสิบที่จะออกอากาศคืนนี้ค่ะ ก็เลยเป็นเทปพิเศษนะคะ ต้อนรับวันคริสต์มาสค่ะ ก็นำเหล่าศิลปินดารานะคะ มามอบความสุขให้กับน้องๆผู้พิการแล้วก็ด้อยโอกาสจากมูลนิธิต่างๆ เช่นเคยค่ะ ทั้งการรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ แล้วก็การแสดงบนเวทีจากศิลปินนักร้องด้วยค่ะ มากันเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะ ก็มาร่วมกันใกล้ชิดกับน้องๆด้วย ค่ะ นอกจากนี้น้องๆยังได้ลุ้นรางวัลจากดาราคนดังด้วยนะคะทั้งพี่เบิร์ด
ครับ
ณเดชน์ ยาย่า ชมพู่ฟิล์มรัฐภูมิ แล้วก็คู่มั่นตั๊กกับเจ้าสัวบุญชัยด้วยนะคะ เขาบอกว่าเหล่าดาราทุ่มกันไม่อั้นเลยทีเดียว ทั้งมูลค่าของรางวัลแล้วก็เงินสดเขาบอกว่าเป็นหลักแสนเลยนะคะ
อืม โอ้ ครับ
งานนี้ก็ลุ้นไปกับน้องๆได้นะคะ ความสนุกสนานด้วยนะคะ ในรายการตีสิบคืนนี้ หลังละครคุณสามีกำมะลอที่รักค่ะ
ครับ